ภาวนารักษาเบาหวาน สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ คลิปนี้ก็เป็นเรื่องเล่าจากทางบ้านครับ เป็นเรื่องเล่าแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการภาวนาเพื่อรักษาโรคเบาหวานของคุณละอองตะบูนพงศ์ครับ ข้าพเจ้าขอเล่าชีวิตของข้าพเจ้าในอดีตที่ล่วงมา เพื่อให้เห็นผลของกฎแห่งกรรมจากการกระทำที่ผ่านมาว่าเป็นความจริงเพียงใด ข้าพเจ้าเกิดที่บ้านเลขที่ 53 หมู่ 3 ตำบลบางแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม บิดาเป็นคนจีนที่เดินทางมาจากจีนแผ่นดินใหญ่ ตอนที่ท่านอายุได้ 14 ปี คุณแม่เป็นคนไทย ข้าพเจ้าเป็นบุตรคนที่สองในจำนวนพี่น้องทั้งสิ้น 8 คน มีพี่สาวเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียว ชื่อบังเอิญดีรักษา บ้านเกิดของข้าพเจ้าอยู่ชายทะเลเลียบคลองบางจะเกรง ข้าพเจ้าเป็นคนมีนิสัยไม่ชอบการฆ่าสัตว์ ทำผิดศีลปาณาติบาต เคยเห็นเตี่ยเอาไก่มาขังไว้ ก็เพื่อที่จะฆ่ากินในวันตรุษจีน ข้าพเจ้าก็แอบไปปล่อย ทำให้เตี่ยโกรธมาก ไล่ตีไล่ด่าข้าพเจ้ามากมาย แต่กรรมที่ข้าพเจ้าเคยกระทำก็มี คือข้าพเจ้าเคยไปปักปูม้าและปูทะเลกับพี่สาว พร้อมกับเตี่ยตามประสาคนยากจน ข้าพเจ้าเรียนหนังสือได้ถึงชั้นประถม 4ก็ต้องตามเตี่ยไปทำถนนที่วัดพรมแดน คุณครูท่านเมตตาตามหาข้าพเจ้า เพื่อเรียกไปรับทุนเรียนหนังสือต่อ แต่ก็ถูกเตี่ยขอร้องให้ช่วยเตี่ยทำงานก่อน เพราะมีน้องอีกหลายคนที่ทางทำมาหากินก็ไม่มี ต้องรับจ้างเขาทำงาน ข้าพเจ้าจึงต้องไปสละสิทธิ์ในการขอรับทุนที่อำเภอ ข้าพเจ้าต้องทำงานทุกอย่าง ต้องช่วยเตี่ยปั้นตุ่มซีเมนต์ขายใบละ100 บาท และ140 บาท ต้องออกทะเลไปส่งเขา เมื่อส่งเสร็จก็จะรับฟืนมาขายอีก เวลาว่างก็ต้องเคี่ยวตาล ต้องทำงานทุกอย่างเพราะความยากจน ทำให้ข้าพเจ้ามุมานะ และคิดเอาไว้ว่าวันหนึ่งข้าพเจ้าต้องรวยให้ได้ ข้าพเจ้าทำทุกอย่าง จนบางครั้งคนมองข้าพเจ้าว่าบ้า เพราะข้าพเจ้าจริงจัง และทำทุกอย่างที่สามารถจะทำได้ มัดปูเสร็จเห็นคลอกข้างทางก็ตัดเอามาเย็บขาย ต้นละ10 สตางค์ ปูกิโลละ 2-3 บาทเท่านั้น ถ้าเป็นปูม้าก็จะตกร้อยตัว 8-10 บาทเท่านั้น ไม่เหมือนสมัยนี้ที่ตัวละเกือบ100 บาท ส่วนเตี่ยและแม่ท่านก็ชอบเล่นการพนัน เป็นเหตุให้ข้าพเจ้าและพี่สาวต้องขมขื่นใจมาก เพราะต้องช่วยกันทำงานตลอด น้องก็ยังเล็กๆอยู่ ดีว่ายายท่านเมตตารับเลี้ยงดูแทนแม่ น้องๆก็ต้องดูดนมยายแทนแม่ จนบางครั้งน้ำเหลืองท่านออก ยายข้าพเจ้าชื่อยายเรือง ข้าพเจ้ารักท่านมาก แต่พี่สาวข้าพเจ้าไม่ชอบขายของ ไม่เหมือนข้าพเจ้าที่ทำทุกอย่างได้เพื่อเงิน เพราะพูดไว้ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กแล้วว่าจะต้องรวยให้ได้ ข้าพเจ้าเคยห้ามปรามเตี่ยถึงเรื่องการทำผิดคิดไปในทางไม่ดี เช่นการเบียดเบียนสัตว์ จนทำให้เตี่ยหาว่าข้าพเจ้าบ้า นำข้าพเจ้าไปที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา ไปให้หมอตรวจ หมอก็ตั้งคำถามข้าพเจ้าว่า ข้าพเจ้ามาเรือบินมาได้อย่างไร มารถไฟหรือรถยนต์ หรือเดินมาจากบ้าน ข้าพเจ้าก็ตอบว่ามาทางรถไฟจากมหาชัยถึงวงเวียนใหญ่ แล้วก็มาที่โรงพยาบาลนี้ พอตอบหมอเสร็จ หมอก็หันมาบอกเตี่ยว่า ลูกของคุณความจำดี ไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่พอกลับจากแม่กลอง เตี่ยก็พาข้าพเจ้าไปรดน้ำมนต์รดจนข้าพเจ้าเป็นหวัด เหตุการณ์เลยมาจนกระทั่งปี 2532 ข้าพเจ้าได้ขึ้นไปทำงานที่เชียงใหม่ และวันหนึ่งขณะที่ข้าพเจ้าเข้าส้วม ข้าพเจ้าสังเกตเห็นมดมักเข้ามาตอมที่ส้วม ทำให้ข้าพเจ้าสงสัยและไปตรวจเบาหวาน ผลปรากฏว่าตรวจพบน้ำตาลขึ้นถึง 250% ซึ่งนั่นก็แปลว่าข้าพเจ้าได้เป็นโรคเบาหวานแล้ว โรคเบาหวานทำให้ข้าพเจ้าต้องทรมานมาก และหมดกำลังที่จะทำงาน อยากตายอย่างเดียว สาเหตุที่ทำให้ข้าพเจ้าต้องเป็นเบาหวานนั้นก็เพราะเครียดกับงาน และเรื่องสำคัญที่ทำให้ข้าพเจ้าเครียดมาก คือเรื่องในอดีตต่างๆของข้าพเจ้า ที่มักวนเวียนเข้ามาทำร้ายจิตใจ ข้าพเจ้าคิดถึงเมียและลูกในอดีต คิดถึงเรื่องเมียคนแรก ที่พยายามสอนลูกให้เกลียดข้าพเจ้าทุกวิถีทาง ข้าพเจ้ารักลูกมาก แต่ก็ถูกกีดกันต่างๆ ทำให้เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ข้าพเจ้าเครียดมาก เหตุการณ์เลยไปจนกระทั่งปีพ.ศ. 2537 ข้าพเจ้าก็ได้มาพบกับหลวงพ่อจรัญ ที่ข้าพเจ้าเคารพและถูกใจที่สุด ก็เพราะไม่เคยพบพระที่ตีแผ่ความผิดของตัวเองมาให้รู้เป็นธรรมะ มีแต่จะปกปิดความผิดของตนเอง เมื่อข้าพเจ้าเข้าไปเพื่อปฏิบัติธรรมพร้อมกับเพื่อนที่ชื่อจิต ข้าพเจ้าอยู่ปฏิบัติที่นั่น7 วัน ซึ่งตลอดเวลาที่ปฏิบัติข้าพเจ้าจะตั้งใจมาก และหลวงพ่อท่านก็คอยเทศให้กำลังใจ ทำให้ข้าพเจ้ามีกำลังใจขึ้นมาก จนในที่สุดอาการของข้าพเจ้าก็ดีขึ้น จนข้าพเจ้าสามารถอธิษฐานเลิกทานยาแก้โรคเบาหวานได้ และอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าอย่างมาก คือการปฏิบัติตนของหลวงพ่อ ซึ่งท่านมีดวงจิตที่เข้มแข็ง ท่านก็ไม่ยอมจำนนต่อโรคภัยของท่าน ท่านสู้ทั้งชีวิต ท่านเสียสละให้กับประชาชนโดยไม่คิดถึงตัวเองเลย เมื่อข้าพเจ้าเห็นเช่นนี้ ก็ทำให้มีกำลังใจที่จะสู้กับโรคร้ายได้ เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าแข็งแรง มีกำลังใจทำงาน เหมือนกับข้าพเจ้าได้ตายไปแล้วและได้เกิดใหม่ ซึ่งเกิดมาจากหลวงพ่อ เมื่อข้าพเจ้าไปถึงบ้านไปเล่าให้คนในบ้านฟังว่าข้าพเจ้าเป็นคนใหม่แล้ว แต่ก็ไม่มีใครเชื่อ เพราะเขายังไม่เคยมาปฏิบัติ จนกระทั่งลูกชายข้าพเจ้าที่ชื่อเกื้อกูล และแม่ของเขาลองมาปฏิบัติ ซึ่งตอนนั้นลูกเกื้อกูลกำลังมีปัญหา เพราะไปได้ภรรยาเป็นคนสุพรรณ แต่พ่อแม่ทางฝ่ายผู้หญิงเขาไม่ยอมรับ เพราะลูกสาวของเขาเป็นลูกคนเดียวของเขา และเขาเองก็มีสมบัติมากมาย ที่ดินก็มีอยู่มาก จะคิดเป็นราคาก็หลายร้อยล้าน คุณพ่อก็เป็นเกษตรกรตัวอย่าง แต่ก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจอย่างยิ่ง เพราะเมื่อลูกเกื้อกูลมาปฏิบัติธรรมพร้อมกับแม่ของเขา พ่อกลับไปที่บ้านไม่ถึงเดือน พ่อตาแม่ยายก็รับไหว้ ซึ่งตอนนี้ลูกเกื้อกูลก็เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเขาไปแล้ว ถ้าข้าพเจ้าจะดุว่าลูกชาย แม่ยายจะรีบออกรับแทนเลย และนี่แหละครับ คือผลจากการมาปฏิบัติธรรมที่วัดอัมพวันของผม ครับสำหรับท่านที่เป็นโรคเบาหวาน หรือเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ครับ ก็อยากจะให้ลองฟังเรื่องราวของหลวงพ่อจรัญดูนะครับ เพราะว่าแนวทางการปฏิบัตินั้น เป็นการปฏิบัติต่อสู้กับโรคได้จริงๆครับ หากท่านปฏิบัติอย่างเป็นจริงเป็นจังครับสำหรับท่านที่มีปัญหาสุขภาพนะครับ ธรรมโอสถของพระพุทธเจ้านั้นใช้ได้เสมอครับ เดี๋ยวมาฟังเรื่องต่อไปกันครับ เหตุใดจึงเกิดเป็นชายเป็นหญิง ผู้คนส่วนใหญ่ในพุทธศาสนา จะรู้ว่ากรรมแบบไหนที่ทำให้เกิดมาเป็นมนุษย์ แต่ความเป็นมนุษย์ที่มีทั้งชายทั้งหญิงนั้น ก็เหมือนกับสิ่งอื่นทั่วจักรวาลที่มีคู่ตรงข้าม คำถามก็คือ ในกรรมที่ทำให้เป็นมนุษย์มันเหมือนกันนั้น มีที่ต่างตรงไหน กรรมจึงเลือกเพศให้เราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปคลายข้อสงสัยกันครับ ทุกคนทราบดีว่าหญิงชายต่างกัน แต่ถ้าถามว่าต่างกันอย่างไร คำตอบแรกที่คนส่วนใหญ่จะนึก ก็คือหญิงมีอวัยวะเพศอย่างหนึ่ง ชายก็มีอีกอย่างหนึ่ง และที่คนส่วนใหญ่ขึ้นใจกันอย่างนี้ เหตุผลก็ตรงตัว คือเพราะอวัยวะเพศถูกใช้เป็นเครื่องตัดสินว่าต้องเรียกหญิงหรือเรียกชาย ก็เริ่มนับตั้งแต่ออกจากท้องแม่ ชาวโลกต่างก็ให้ความสำคัญกับอวัยวะเพศ เอามาเป็นเกณฑ์แบ่งว่านั่นชายนี่หญิง แต่น้อยคนจะทราบว่า ทารกในครรภ์มารดา เมื่อยังเป็นตัวอ่อนอยู่นั้น จะเริ่มต้นด้วยการมีอวัยวะเพศหญิงก่อน แต่ถ้าเซลล์ของตัวอ่อน มีโครโมโซมเพศเป็นชาย อวัยวะเพศแบบชายจึงปรากฏยื่นออกมาภายหลัง ส่วนถ้าเซลล์ของตัวอ่อนมีโครโมโซมเพศหญิง อวัยวะเพศจะฝ่อตัวแล้วก็หายไปก่อนคลอด พูดได้ง่ายที่สุดก็คือ เมื่อกำเนิดเกิดกายนั้น ทุกคนเป็นหญิงเหมือนกันหมด และถ้าถามนักวิทยาศาสตร์ ว่าเหตุใดอวัยวะเพศแบบชายจึงยื่นออกมา ก็จะได้คำตอบที่ชัดถ้อยชัดคำว่าเด็กบังเอิญได้รับโครโมโซม Y จากพ่อ ไปประกบคู่กับโครโมโซม X ของแม่ นี่คือคำตอบสุดท้ายจากวิทยาศาสตร์ และหมายความว่าถ้าไว้ใจวิทยาศาสตร์ณวันนี้ เราจำต้องสรุปว่า จุดเริ่มต้นอันเป็นที่สุดของสภาวะหญิงชายก็คือความบังเอิญ หากเอาตามมุมมองของชาวพุทธ จะเห็นพระพุทธเจ้าตรัสไว้แบบรวดรัดเบ็ดเสร็จแล้ว นั่นคือจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ร่างกายเป็นเพียงปลายทาง ต้นทางอยู่ที่จิตซึ่งคิดก่อกรรม แม้ต่อไปวิทยาการจะบอกได้ว่า มันสมองของแต่ละเพศผิดแผกแตกต่างกันเพียงใดบ้าง นั่นก็เป็นการเห็นผลของกรรมอย่างหนึ่งเท่านั้น มาว่ากันตามประสบการณ์ที่พบเจอง่ายๆแบบชาวบ้าน ขอให้ลองดูตัวอย่างเฉพาะบางข้อ สังเกตทางรูปธรรมอันเป็นที่ยอมรับทั่วไปเช่น 1. ร่างกายหญิงอ่อนแอนอรชรเหมือนหยดน้ำ ร่างกายชายแข็งแรงหนักแน่นเหมือนต้นไม้ 2. โดยธรรมชาติแล้วหญิงจะลำบากในการเข้าห้องน้ำทุกวัน อย่างน้อยก็มากกว่าเพศชายที่ยืนปล่อยปัสสาวะตรงมุมไหนก็ได้ 3. โดยธรรมชาติแล้วหญิงจะมีเรื่องชวนหงุดหงิดและน่าเบื่อหน่ายทุกเดือน เพราะมีเลือดไหลมีกลิ่นเหม็น มีความชื้นแฉะ ควรแก่การรำคาญเป็นยิ่งนัก ในขณะที่ฝ่ายชายแห้งสบายไปตลอดชีวิต 4. โดยธรรมชาติแล้ว หญิงที่ปรารถนาจะเป็นหญิงสมบูรณ์แบบเมื่อถูกกำหนดมาให้เจ็บตัวสาหัส ทั้งภาระหนักขณะอุ้มท้องเป็นเวลายืดเยื้อยาวนานถึง9 เดือน และทั้งความเจ็บปวดสุดขีดขณะคลอดบุตร ในขณะที่ฝ่ายชายเหมือนไม่ต้องทำอะไรเลย นอกจากสนุกสนานขณะทำหน้าที่พ่อพันธุ์ เพียงข้อสังเกตข้างต้น ก็คงทำให้ทุกคนยอมรับโดยดุษฎีว่า หญิงจะเสียเปรียบชายในแง่ธรรมชาติ ในแง่ธรรมชาติทางกายอย่างแน่นอน และถ้าเราทราบว่าร่างกายมนุษย์ทั้งหลายคือวิบากที่เคยทำกรรมบางอย่างเป็นประจำในอดีตชาติ ก็ต้องสรุปว่ากรรมเก่าของหญิงนั้น ส่งผลให้เกิดภาวะไม่น่าพึงใจเท่าใดนัก อย่างน้อยที่สุด ก็ไม่น่าพึงใจเมื่อเทียบกับความเป็นชาย ผู้หญิงแม้สวยและทรงเสน่ห์ดึงดูดใจขนาดไหน หากถามเอาความรู้สึกจากใจแล้ว ส่วนใหญ่ก็พูดตรงกันเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากเกิดเป็นผู้ชาย หรือแม้พวกที่เรียกร้องสิทธิสตรีนั้น ให้เอาหัวใจมาพูดแล้วอยากเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ก็ตอบอีกว่าอยากเป็นผู้ชาย พวกเธออาจได้สิทธิสตรีตามที่เรียกร้อง แต่จะไม่มีทางขจัดปมด้อยเกี่ยวกับความเสียเปรียบทางสรีระไปได้เลย เว้นแต่จะมีใจผิดเพศ อยากผ่าตัดแปลงเพศให้รู้แล้วรู้รอด สิ่งที่ไม่น่าพึงใจนั้น ย่อมเป็นวิบากของกรรม ที่กระเดียดไปเข้าฝ่ายอกุศล ดังนั้นจึงควรสำรวจตามจริงที่เห็นด้วยตาเปล่าโดยทั่วไป ว่าถ้าเอาเกณฑ์กิเลสคือโลภโกรธหลงมาเป็นตัวตั้งแล้ว เหล่าสตรีน่าจะมีความโน้มเอียงในการแสดงกิเลสแตกต่างจากชายอย่างไร ไปฟังกันต่อครับ 1. เกี่ยวกับความโลภ ชายหญิงอาจโลภอยากรวยมากพอกัน แต่ฝ่ายหญิงจะคิดเล็กคิดน้อยมากกว่า ขณะที่ชายจะมองเป้าใหญ่ไปเลย ดังที่เคยมีคนกล่าวติดตลกไว้ว่า ผู้ชายพร้อมที่จะจ่าย2 เท่าเพื่อสิ่งที่เขาต้องการ ขณะที่ผู้หญิงเต็มใจจ่ายสำหรับสิ่งที่กำลังลดราคาครึ่งหนึ่ง แม้ว่าเธอไม่ได้ต้องการมัน 2. เกี่ยวกับความโกรธ ชายหญิงอาจโกรธแรงขั้นลืมตัวลงมือฆ่าแกงได้เหมือนกัน แต่ฝ่ายหญิงจะมีปมด้อยอยากเอาชนะมากกว่า คือคิดรักษาหน้า รักษาทิฐิไว้ด้วยอาการผูกใจเจ็บแรง ดังที่คู่ชีวิตส่วนใหญ่คงเคยผ่านประสบการณ์ทำนองเดียวกันมา คือในทุกการโต้เถียง ผู้หญิงเป็นฝ่ายพูดคำสุดท้ายเสมอ หากฝ่ายชายหาญจะพูดต่อจากนั้น นั่นก็หมายถึงการตั้งต้นโต้เถียงกันใหม่ แต่ถ้าเป็นเรื่องงอนง้อขอคืนดี จะเป็นฝ่ายสนองรับ ไม่อยากจะเป็นฝ่ายเข้าหาเพื่อขอญาติดีก่อน 3. เกี่ยวกับความหลงสำคัญผิด ฝ่ายหญิงจะยอมรับความจริงยากกว่าชาย เช่นว่าสังขารต้องโรยราเป็นธรรมดา ธรรมชาติประจำเพศของฝ่ายหญิง จะทำให้สำคัญว่าตนต้องสวย ตนต้องผมดำ ตนต้องเต่งตึงอยู่เสมอ ส่วนฝ่ายชายนั้น แม้กังวลเกี่ยวกับเรื่องหัวล้านบ้าง ก็ไม่ถึงขนาดกลัดกลุ้มจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ ไม่ค่อยยอมเสียเงินแพงเกินเหตุ เพื่อแลกกับการเอาผมดกดำคืนมา ในขณะที่ฝ่ายหญิง อาจยอมขายสมบัติทิ้งได้ เพียงเพื่อแลกกับบางชิ้นส่วนที่เหี่ยวเฉาลงแล้ว แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนที่มีกิเลสทำนองนี้เหมือนกันหมด แต่พูดคลุมๆไปโดยรวมถึงธรรมชาตินิสัยที่ฝังลึกอยู่ข้างในนั้น สรุปได้ว่าในแง่โลภะโทสะโมหะนั้น วิสัยหญิงจะคิดมากหยุมหยิม ไม่อยากริเริ่มทำเรื่องร้ายให้กลายเป็นดี รวมทั้งมีโอกาสเห็นผิดเป็นชอบด้วยอารมณ์ได้มากกว่าชาย มนุษย์เราจะเริ่มรู้ชัดถึงความต่างระหว่างชายกับหญิง ก็ต่อเมื่อแต่งงานอยู่กินด้วยกันฉันผัวเมียแล้ว ช่องว่างระหว่างเพศจะปรากฏขึ้นตั้งแต่ในมุ้งเลยทีเดียว กรรมทำหน้าที่กำหนดเพศ ถ้าทุกคนยอมรับว่าวิสัยพื้นฐานของหญิงและชาย เป็นดังที่กล่าวมาในหัวข้อก่อน สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ถ้าหญิงไม่ปรับปรุงพื้นฐานดังกล่าวให้ดีขึ้น ก็มีแนวโน้มว่าคงจะต้องเป็นหญิงต่อไป ส่วนชายนั้นถ้าประพฤติตนย่อหย่อนลงจากนิสัยเดิม ก็มีแนวโน้มจะต้องเป็นหญิงเช่นกัน การทำบุญก็อาศัยกำลังใจแตกต่างกัน หากใครมีประสบการณ์ทำบุญตามงานสาธารณะบ่อยๆ จะพบความหลากหลายของผู้คนที่มาทำบุญ เหมือนแต่ละคนมีแนวทางเฉพาะตัว ซึ่งถ้าถามว่าขณะให้ทานจะมีลักษณะใดในคนเราที่ผิดแผกกันอย่างเห็นได้ชัด ส่วนใหญ่คงตอบว่ากิริยาท่าที ความมีหน้าใหญ่ให้มาก ความมีหน้าเล็กให้น้อย ทำทั้งยิ้มแย้ม ทำทั้งบูดบึ้ง มีความอ่อนน้อม มีความกระด้าง ออกอาการก้มหน้ากระมิดกระเมี้ยน ออกอาการอกผายไหลพึง อาจหาญ ทำอย่างเชื่องช้า สังกตาย ทำอย่างเร่งรีบ กระตือรือร้น เหล่านี้คือกิริยาที่ทุกคนคุ้นตา และถ้าจะเดาหลายคนก็คงเดาว่า สิ่งที่เห็นด้วยตาเปล่าเหล่านี้เอง จะจำแนกผลบุญออกเป็นต่างๆ ความจริงอาการทางกายไม่ค่อยมีความหมายสักเท่าใดเลย อาการทางใจและวิธีคิดต่างหากที่มีความหมาย และมีอิทธิพลกำหนดผลกรรม ใหญ่กว่าอาการทางกายมากมายนัก อย่างเช่น อาการทางใจที่เป็นฝักฝ่ายของชายจะหนักแน่น ศรัทธาแน่วแน่ในบุญที่ตัดสินใจทำแล้ว ไม่หวั่นไหวโลเลกลับไปกลับมา ที่เป็นฝักฝ่ายของหญิง จะมัวมนขาดสติ มีศรัทธาที่คลอนแคลนในบุญที่ตัดสินใจทำแล้ว อาจกลับกรอกโลเล เดี๋ยวอยากทำเดี๋ยวไม่อยากทำ เดี๋ยวอยากให้มากเดี๋ยวอยากให้น้อยเป็นต้น วิธีคิดนั้นที่เป็นฝักฝ่ายของชาย จะคิดริเริ่มทำบุญด้วยตนเอง ไม่รอให้คนอื่นชักชวนก่อน กับทั้งไม่คิดเล็กคิดน้อยหยุมหยิม ที่เป็นฝักฝ่ายของหญิง จะต้องรอเป็นฝ่ายถูกชักชวนจึงค่อยตามไปทำ กับทั้งคิดเล็กคิดน้อยได้สารพัดเรื่อง ร่างปัจจุบันจะเป็นชายหรือเป็นหญิงไม่สำคัญ ทุกคนมีสิทธิ์เกิดอาการทางใจและวิธีคิดที่สอดคล้องหรือขัดแย้งกับเพศตนเสมอ ผลรวมจะเป็นกำลังบุญระดับหนึ่ง ที่ทำให้รู้สึกสัมผัสได้ ขอให้ลองสังเกตดูตามจริงเถอะ ว่าคนที่มีอาการทางใจและวิธีคิดทำบุญอย่างชายเป็นประจำนั้น จะทำให้เรารู้สึกได้ถึงความเข้มแข็งภายใน เยี่ยงบุรุษเพศ ส่วนคนที่มีอาการทางใจและวิธีคิดทำบุญอย่างหญิงเป็นประจำนั้น จะเป็นตรงข้าม จะทำให้เรารู้สึกได้ถึงความปวกเปียกภายในเยี่ยงสตรีเพศไป คราวนี้มาถึงประเด็นสำคัญ วิธีคิดทำบุญเป็นอย่างไร วิธีคิดเรื่องทั่วไปก็มีแนวโน้มที่จะเป็นเช่นนั้น กล่าวคือถ้าใจคอหนักแน่นในการบุญ ก็จะมีใจคอหนักแน่น มีเหตุมีผล ไม่หวั่นไหวโอนเอ็นกลับไปกลับมาง่ายๆ จิตวิญญาณจะค่อยๆสั่งสมธาตุความเป็นชายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ส่วนหญิงจะเป็นตรงกันข้าม ฉะนั้นจึงสรุปได้ว่า กำลังของบุญที่หนักแน่นแบบชาย จะมีวิบากให้ได้ครองรูปชาย กำลังบุญที่ปวกเปียกแบบหญิง ก็จะมีวิบากให้ได้ครองรูปหญิง อย่างไรก็ตาม การชั่งน้ำหนักกรรม เพื่อเลือกเพศนั้นเป็นเรื่องซับซ้อน ไม่ได้มีการทำทานเพียงแง่เดียวที่ตัดสินได้ เรายังต้องเอาความประพฤติอันเกี่ยวเนื่องกับกามารมณ์มาเป็นเกณฑ์ชี้ชะตาด้วย การมีเพศสัมพันธ์เป็นของน่าบาดใจ รู้ด้วยสัญชาตญาณโดยไม่ต้องมีใครบอก เพราะเป็นวิถีทางแห่งการครอบครอง หรือถึงยอดแห่งรสสัมพันธภาพระหว่างมนุษย์ โดยธรรมชาติจะมีใครเพียงคนหนึ่งคนเดียว ที่มีสิทธิ์ได้เสพรสดังกล่าว และใครคนนั้นก็เป็นผู้ที่ตกลงเป็นคู่ครองกัน เงื่อนไขง่ายๆเช่นนี้คือจุดเริ่มต้นของเกม ธรรมชาติอนุญาตให้มีกิจกรรมบาดใจกับคู่ครองที่ตกลงกันเป็นมั่นเป็นเหมาะ หากเกินกว่านั้นก็จะเกิดภาวะไม่ปกติขึ้นมาทันที สัญญาณเตือนแรกก็คือความรู้สึกผิดรุนแรง ต่อมาเมื่อฝืนทำไประยะหนึ่งไม่เลิก ได้แก่ความรู้สึกมืดมน และการมองโลกในแง่ร้าย สัญญาณเตือนที่3ต่อมา เมื่อยังขืนทำอยู่อีก ก็จะมีความรู้สึกชาด้าน และเหลือสำนึกผิดชอบชั่วดีน้อยลงทุกที ตรงนั้นจะอันตรายยิ่งแล้ว เพราะเมื่อทำบาปโดยปราศจากความละอาย ก็ย่อมก่อบาปได้ทุกชนิด โดยไม่รู้สึกว่าเป็นบาป เงาดำของกรรมจะห่อหุ้มจิตวิญญาณหนาทึบขึ้นเรื่อยๆ เห็นได้แม้ด้วยตาเปล่า คือสีหน้าผู้ชุ่มด้วยบาปจะคล้ำหมองหาสง่าราศีไม่ได้เลย นั่นเป็นเรื่องของคนที่แพ้เกมกาม หลุดร่วงจากความเป็นมนุษย์ไปแล้วเกินครึ่งตัวสำหรับวิญญาณที่มีศักยภาพพอจะเป็นมนุษย์ได้นั้น ต้องมีความละอายต่อบาป ไม่ละเมิดกฎธรรมชาติ ไม่ก่อกิจกรรมบาดใจกับผู้อื่นที่ไม่ใช่คู่ครอง แม้ว่าจะรู้สึกถึงแรงดึงดูดระหว่างรูปชายกับรูปหญิงเหมือนกับคนอื่น ก็สามารถยับยั้งชั่งใจได้ ฝืนข่มใจได้ และเลือกตัดสินใจที่จะไม่เอาบาปมาใส่ตัวได้ แม้เมื่อเลือกที่จะไม่ก่อกรรมทางกาเมแล้ว เรื่องก็ยังไม่ถึงที่สุด เพราะอาการทางใจกับวิธีคิด ในการรักษาศีลข้อนี้ จะเป็นตัวตัดสินว่าเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ สมควรจะได้เป็นชายหรือเป็นหญิง เขามีวิธีจำแนกแบบนี้ครับ 1. อาการทางใจ ที่เป็นฝักฝ่ายของชาย จะมีความมั่นคงเด็ดเดี่ยว ต่อให้อยากจนมันจุกอกแทบตายอย่างไร ก็ไม่เอาแน่ๆ ส่วนที่เป็นฝักฝ่ายของหญิง จะปล่อยใจให้เกิดความวาบหวาม มีความโอนอ่อนไปหากามารมณ์ และก็นอกขอบเขตได้เรื่อยๆ 2. วิธีคิด ที่เป็นฝักฝ่ายของชาย จะไม่มีความคิดแส่สาย ไม่ตรึกนึกด้วยความอยากลองของแปลกใหม่ ไม่พยายามพาตัวเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ล่อแหลม ส่วนที่เป็นฝักฝ่ายของหญิง จะมีความคิดแส่สาย อยากลองของแปลกใหม่ คิดชั่งใจกับสถานการณ์ล่อแหลมอยู่เรื่อยๆ ขอย้ำว่าอาการทางใจและวิธีคิดข้างต้นนี้ ยังไม่เกินเลยออกมาเป็นการกระทำทางกาย เพราะถ้าเกินเลยออกมาเป็นการกระทำทางกาย โดยเฉพาะพวกที่ปล่อยตัวปล่อยใจบ่อยๆ จนขาดความละอายนั้น จะไม่มีสิทธิ์แม้มาถือกำเนิดเป็นมนุษย์ด้วยซ้ำ แถมเกี่ยวกับเรื่องวิธีคิดนิดหนึ่งครับ คือผู้หญิงบางคนอยู่กินกับชายดีๆ และคิดอยากติดตามสามีของตนไปทุกภพทุกชาติ อันนี้ก็มีสิทธิ์ทำให้เกิดเป็นหญิงไปเรื่อยๆได้เหมือนกัน เพราะความชอบใจ และแรงอธิษฐานอันมีพลังหนุนจากความซื่อสัตย์ในสามีคนเดียวนั้น ย่อมส่งผลหนักแน่นตามปรารถนา หญิงที่รักษาศีลข้อกาเมได้บริสุทธิ์ พิสูจน์ตัวโดยการไม่ประพฤติผิดแม้มีสถานการณ์ยั่วยุปานใด ย่อมเป็นผู้ไม่มีเวรภัยในเรื่องทางเพศ ไม่เป็นผู้สับสนในการเลือกคู่ และจะเป็นอิสตรีที่มีเกียรติ คนเห็นแล้วคร้ามเกรงไม่คิดดูถูก ไม่เห็นเป็นผู้น่ารังแกได้ตามใจชอบ จากกรณีสมัครใจเป็นหญิงนี้ คงพอทำให้เห็นว่า จริงๆแล้ว เป็นหญิงหรือว่าเป็นชาย ใช่ว่าหมายถึงผิดหรือถูก เหนือกว่าหรือด้อยกว่าเสมอไป ภพหรือสภาวะนั้นเริ่มจากความคิด ใครติดอยู่กับภาวะแบบไหนก็โน้มเอียงที่จะไหลเข้าไปรวมกับภาวะแบบนั้นไปเรื่อยๆ โดยมีทานและศีลเป็นเครื่องแบ่งชั้นวรรณะ ว่าใครจะได้สุขสมตามปรารถนามากกว่ากัน พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม บทนี้คงเห็นได้ชัดขึ้น เพราะแม้แต่เพศที่ถูกกำหนดโดยกรรมของแต่ละคน สภาพความเป็นชายและความเป็นหญิง จัดเป็นวิบาก ไม่มีการเลือกโดยบังเอิญเหมือนอย่างที่นักวิทยาศาสตร์บอก จิตวิญญาณไม่มีเพศ คือทางนามธรรมไม่มีใครเป็นชาย ไม่มีใครเป็นหญิง มีแต่กรรมทางการคิด การพูด การทำของแต่ละคน ที่สมชายหรือสมหญิง ถ้าน้ำหนักกรรมโดยรวม มีความสมชาย ก็ทำให้เกิดรูปชาย ถ้าน้ำหนักกรรมโดยรวมไม่พอ ก็ได้รูปหญิง เมื่อเราเข้าใจว่าวิธีทำทานและรักษาศีลของแต่ละคนเป็นตัวกำหนดเพศในภพต่อไป ก็จะเห็นตามจริงว่า ชายไม่จำเป็นต้องเป็นชายเสมอไป หญิงก็ไม่ต้องเป็นหญิงเสมอไป ชาตินี้ปฏิบัติตนด้วยความเป็นอย่างไร ก็เตรียมภาวะแห่งเพศในชาติใหม่ด้วยความเป็นอย่างนั้น ศีลตีกรอบจำกัดเราแค่ให้ประพฤติดีทางกายและวาจา แต่เมื่อสมัครใจยินยอมอยู่ในกรอบของกายวาจานานเข้า ในที่สุดก็กลายเป็นใจจริงได้ คือแม้ความคิดชั่วร้ายทางเพศเกิดขึ้น ก็อ่อนกำลังลงเรื่อยๆ เนื่องจากถูกขนาบ ถูกบีบให้ฝ่อตัวลง จนกระทั่งไม่ผุดเป็นความคิดออกมาเลย ฉะนั้น การกำหนดใจแน่วแน่ว่าจะถือศีล งดเว้นจากกาเมสุมิจฉาจาราอย่างเด็ดขาดแล้ว จะรักษาเราไว้บนเส้นทางปลอดภัยแห่งเพศ ไม่ว่าจะมีเหตุให้ต้องเป็นหญิง หรือเป็นชายก็ตาม ครับ จะเป็นอะไรก็ได้ครับ ขอให้เป็นมนุษย์ และก็เป็นคนดีครับ ส่วนจะเป็นชายหรือหญิงนั้น ก็แล้วแต่กรรมนำแต่งเลยครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับฟังเรื่องราวที่เป็นประโยชน์กับทางรายการครับ เอาไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ